ครับสวัสดีนะครับผมพบกับสองบ่าวอีสานเราพี่น้อง มื้อนี้เฮากะ แต่พี่น้องอยู่กับสร้างเลี้ยงหอยคือเก่าเนาะพี่น้อง ถ้านี่จะเป็นหอยจูบเนาะ ครับเห็นว่าจำน้ำกลางกระสัง เฮา เฮามัดเอ่อตัวข้างล่างไว้เนาะพี่น้องมันได้ค่อยดึงขึ้นบ่ค่อยได้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ดึงขึ้นได้เบิ่ง เนาะพี่น้อง เจอน้ำแข็งกระสัง หลายอยู่เนาะครับผมหลายมุมอยู่ เขาก็จับใส่แล้วจักหน่อยล่ะพี่น้อง นี่ก็ น้ำแข็งเซาข้างนอก ถึงมาขอโยนใส่รถเนาะ เดี๋ยวอาหารเขาต้อง เฮ็ดสูตรใหม่เนาะพี่น้อง อาหารเขาต้องเฮ็ดสูตรใหม่ เพราะว่า เอ่อ นี่เนาะสำหรับอาหารปลาดุกเนาะพี่น้องใครเป็นเฮาวานจังซี่ใครมันเป็นเอ่อ กระชังหอยเชอรี่เนาะพี่น้องมันสิขึ้นมากินได้ตัวหอยจูบเนาะพี่น้อง มันสิเหลือเนาะ มันพอหอยจูบมันบ่มัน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 ลอยตัวขึ้นมาเหนือน้ำบ่ได้เนาะพี่น้องบ่คือหอยเชอรี่หอยเชอรี่มันสามารถลอยได้เนาะ หอยจูบมันแค่เอ่อไต่น้ำอ่า กระชังเนาะหรือว่าจับน้ำหญ้าขึ้นมากินเนาะ เราต้องเฮ็ดให้มันจมเนาะพี่น้อง ที่จริงเฮ็ดมันจมแล้วพี่น้องเฮา เฮาเอ่อ ปั้นใส่เขาเนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้ตำบดให้มันมุนเนาะมันเลยลอยอยู่ ส่วน ท่านี้จะเป็น หอยเชอรี่เนาะพี่น้องเห็นบ่ อ่านี่ นี่นี่มันสามารถลอยขึ้นมาได้เนาะหอยเชอรี่ สามารถขึ้นมาลอยกินใบ ยังไห้กระเมิดเนาะพี่น้องหอยเชอรี่ นะครับ มื้อนี้เฮามางมหอยจูบเนาะพี่น้อง สิเอาใส่กระสังอีก เฮาใส่กระสังไปประมาณ ห้าหกโลแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ได้ประมาณสองโลเนาะพี่น้อง เห็นปะนี่ นี่ถุง หอยจูบ เดี๋ยวเฮาสิเทออกให้เบิ่งเนาะ เฮาสิเลือก เอ่อหน่วย หน่วยบ่ทันอ้วนหรือหน่วยน้อยเนาะครับพี่น้องเขาเลี้ยงหน่วยใหญ่เฮาก็สิแบ่งไปอ่า กินหน่อยนึงเนาะพี่น้องเพราะว่า อ่าหน้าทางบ้านเราว่าเราอยากเนาะ ผมก็จะไปแบ่งเรา หน่อยหนึ่งเพราะเราได้ออมเนาะพี่น้อง นี่ก็ เราให้เบิ่งอีกครั้ง กระทั่งหอย เชอรี่เนาะพี่น้องก็จะประมาณนี้ เริ่มหลายแล้วนะครับหอยเชอรี่หอยจูบเขาก็ลงเริ่มหลายแล้วเขาก็สิหาใส่เรื่อยๆเลยพี่น้อง หาใส่เรื่อยๆล่ะ มีเวลาก็หาใส่ไปเรื่อยๆเนาะมื้อนี้ลงมาเอ่อเฮ็ดเวียกอยู่หน้าเนาะพี่น้อง อ่า เปิดเตาถ่านเนาะก็เลย ถือโอกาสลงล่างตัวเลยเนาะพี่น้องเก็บบักหอยไปนำ <laughs> เก็บบักหอยไปนำลงล่างตัวเดี๋ยวผมจะเทใส่กระคุเนาะพี่น้องเฮาสิเรียกหน่อยๆทีมลงกระซังเนาะหน่วยใหญ่เฮาสิ เอาไปให้เพิ่นออมหน่อยเนาะ แล้วครับผมเทลงกระคุแล้ว บ่ฮู้ว่าสัตว์บ่เนาะพี่น้องมันแดด เนี่ย ก็มีทั้ง หน่วยจังซี่ก็ถือว่า เต็มดีใส่ได้อยู่เนาะพี่น้อง นี่หน่วยจังซี่มันบ่เต็ม เราก็สิเอาไปเลี้ยงก่อน นี่หน่วยจังซี่เต็มเนาะพี่น้อง หน่วยเต็มหน่วยบ่เต็มเราก็เรียกเอาเนาะพี่น้อง เรียกเอาจักหน่อยพอได้ไปออมมาล่ะ นะครับผม เรียกเราก็ซุ่มนี่สิปล่อยเนาะพี่น้อง มันสองโลล่ะ หน่วยมันบ่งามเนาะแล้วก็ หน้าเต็มตัวหน่วยบ่งามเนาะพี่น้องเราก็สิปล่อยเลี้ยงไว้ ซุ่มบ่เต็มก็หลายเนาะ เทเลย โอ้ยแป๊บหนึ่งเนาะหนักอยู่เด้ มือกะสั่น นะครับ แล้วพี่น้องอีกก็สามเดือนมาเบิ่งผลกันเนาะ ว่า <laughs> มันจะเป็นจังใด อันนี้เฮากะ สิแบ่งไปเพิ่นออมเนาะแล้วก็มีอีกอยู่เฮียนอีกอยู่เนาะที่เฮา เอาไปค้างไว้เนาะซุ่มที่มันอ้วนที่เฮาเรียกไปแล้วเนาะ นี่ก็เฮาก็สิ ฮ้อนเอาขี้เงี้ยเอ่อขี้ไข่น้ำออกอีกหน่อยเนาะพี่น้อง นะครับผมฮ้อนออกจากหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่า ซุ่มขี้ไข่น้ำที่จับอยู่เนาะ มันออกไป หน่วยมันก็สิเกลี้ยงขึ้นเนาะ คือแดดเถอะวะ หน่วยนี่คือบ่เต็มเลย หน่วยบ่เต็มมันก็สิได้เอาขึ้นไป เตรียมใส่ไว้ในกระสัง ก็เต็มอยู่ดอกวะ เนาะ หน่วยมันก็สิเกลี้ยงดีจังซี่ล่ะ เราก็สิอ่า เอาไปอ่า แช่น้ำไว้คืนหนึ่งเนาะพี่น้องขัง ขังทิ้งไว้คืนหนึ่ง ก็สามารถออมได้แล้ว หน่วยมันบ่งามปานใดเนาะพี่น้องเพราะมันเป็นบักหอยอ่า ดั้งเดิมเลยเนาะหอยจูบดั้งเดิม ผมว่าสินี่ล่ะ ว่าสิหาหอยเกษตรมาพาเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเด่นหน่วยใหญ่ขึ้นจักหน่อยเนาะ เนาะครับผม กับบรรยากาศ แดดก็ กำลังส่องตาเนาะพี่น้อง ผมก็สิทำการเมียแล้วล่ะ กลับบ้านแล้วบัดนี้ นี่ก็นี่ละหอยเชอรี่เบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้อง บ่ได้ไปได้พี่น้องช่วงนี้เนาะ หายังบ่ค่อยได้เนาะพี่น้องเพราะว่า เอ่อ ป่วยเนาะพี่น้องเป็นกระดูกทับเส้นเนาะพี่น้องย่างบ่ค่อยได้ขาซ่าข้างนึงเนาะเราก็พยายามรักษาอยู่ทั้ง ยาสมุนไพรแน่เนาะทั้งยาแผนปัจจุบันแน่เนาะพี่น้อง ยามันซ่าเอ่อขามันซ่าเนาะพี่น้องแล้วก็มีอาการปวด ปวดแห้งเนาะพี่น้องยามมื้อคืนตัวช่วงนี้ก็เริ่มไข้แน่แล้วแต่ว่าก็ย่างแบบว่า อ่า ขาบ่ค่อยมีแห้งเนาะพี่น้องเพราะว่ามันซ่า ก็เลยไปหายังบ่ค่อยได้เนาะครับช่วงนี้เนาะต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้อง ครับผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะพี่น้องช่องบ่าวอีสาน ไว้นำเนาะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะพี่น้อง เฮาก็อาจสิเฮ็ด ก็วิธีเกษตรแน่เนาะแล้วก็ อ่าหาอยู่หากินนำเนาะพี่น้องเทิงวิธีเกษตรเทิงปลูกผักปลูกหญ้าละเทิงเลี้ยงหอยเลี้ยงปูเลี้ยงปลาแล้วพี่น้อง ก็สิถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องอัปเดตให้ลง อ่าให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะครับผมครับคลิปนี้ก็ สวัสดีเนาะครับผม บ๊ายบาย